อิมเดินเข้าไปเลย อิมออมตะลุยเขาวงกต ไปเลย
โอ้ย เขาทำกระจกด้วยนี่ไงข้างในเขา
เดินไปลูกเดินไป
โอ้ อยากล่ะ
เลี้ยวขวา
เราจะหาทางออกให้ แล้วก็ไปไหน หนูกลัวว่าหนูจะไปชนกระจกอ่ะ
ก็มือนำทางก่อนสิ
แล้วก็ไม่ใช่
แล้วจะไปไหน น้องอิมนะน้องอิมจำได้น้องอิมไป
ค่อยเดิน
อิม อิม อิมทางตันหรือเปล่า
ทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงไปทางนี้
ก่อนเลยไปก่อน
ไหน ไม่ใช่ไปทางนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าเดินไป นี่พี่ออมเดินไปก่อน ไป
ตามไป
อิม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 ชนกระจกนะ เอามือนำก่อนนะกระจกแตกเลยนะ เจอทางออกหรือยัง ใช่หรือเปล่า ไปเลย
นี่ไง ทางออกมาแล้ว เห็นไหม
เย้
ออกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยากเข้าอีก
ไปอุ้ยเข้าอีกหนูจำได้เหรอ ไปเดินไปหาพี่ออมนู่น เดินไปหาพี่ออม เดินไปหาวิ่งไปหาคุณตา คุณตาอยู่ไหน ตัวอะไรอ่ะลูก โน่นโน่นไปดู น้องเยี่ยมไปหาพี่ออมโน่น น้องเยี่ยมไปหาพี่ออม เยี่ยมไปหาพี่ออม ไปหาพี่ออมไป ไม่ได้อันนี้ขึ้นไม่ได้ลูก
นั่งน่ะ เข้าอีก
ไปเดินไปก่อนเดินไปก่อน
อยากเข้าอีก
เข้าอะไร
เข้าอีก
พี่ออม
เข้ากดอีก
โน่นคุณตาอยู่โน่น ไปวิ่งหาคุณตา